โอเคครับผมอันนี้เราจะมาดูในตัวที่ชื่อว่า Lady เนาะก็คือชื่ออันนี้ก็คือบ่งบอกอันนี้ตัวนี้น่าจะค่อนข้างที่จะตรง target กับลูกค้าเลยแหละเพราะว่าหมายถึงว่าตัวอื่นๆเราอาจจะมองยากเนาะว่าอันนี้คนนี้ทานได้ทานไม่ได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้ก็คือจะเน้นออกมาในเรื่องของผู้หญิงนะครับผมโดยเฉพาะผู้หญิงตั้งแต่วัยรุ่นที่มีปัญหาในเรื่องของฮอร์โมนมาไม่สม่ำเสมอเพราะฮอร์โมนกำลังมา แต่ว่าบางคนประจำเดือนมาไม่มาขาดเป็นบางเดือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าฮอร์โมนยังไม่สม่ำเสมอรวมถึงการปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายหรือว่าบางคนก็ออกไปในแนวทางที่แบบว่าเซ็กซี่เลยใช่ไหมครับก็คือในเรื่องของการเพิ่มรูปร่างของร่างกายเนาะตรงนี้เนี่ยก็คือฮอร์โมนมาช่วยได้ตรงนี้ด้วยเหมือนกันหลังจากนี้ก็คือวัยทำงานเนาะวัยความเครียดก็มีผลต่อฮอร์โมนเหมือนกันบางคนก็คือวัยทำงานนั่นแหละแต่ฮอร์โมนก็มาไม่สม่ำเสมอเนื่องจากความเครียดจากการทำงานอันนี้ก็ปรับสมดุลฮอร์โมนเนาะรวมไปถึงวัยทองนะครับผมนี่คือหนักเลยก็คือฮอร์โมนหมดนะครับผมก็คือฮอร์โมนไม่ทำงานแล้วนั่นก็คือรังไข่ไม่มีการตกไข่ไม่มีประจำเดือนปั๊บเนี่ยก็คือเข้าสู่ภาวะวัยทองนะครับอันนี้ก็คือร่างกายจะวูบไปเลยก็จะเกิดปัญหาเรื่องของกระดูกพรุนอารมณ์เปลี่ยนนอนหลับยากรู้สึกร้อนอะไรแบบนี้ตามมาได้หลายประการเนาะอันนี้ก็คือเราก็จะเป็น product ที่ดูแลคุณผู้หญิงนะครับตั้งแต่เริ่มต้นวัยสาวเลยเนาะจนไปถึงอายุวัยทองอย่างนี้ได้เลยนะครับผม เนาะอันนี้ก็จะให้ดูว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับผมที่มันอยู่ในสมุนไพรต่างๆเราเรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยมันมาดูแล ผู้หญิงได้เขาเรียกว่าทั้งตัวเลยคือฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือว่ามันเป็นฮอร์โมนเพศของผู้หญิงเนี่ยมันไม่ได้ดูแลเรื่องของเพศอย่างเดียวเนาะมันดูแลได้ทั้ง ทั่วร่างคือดูแลได้ทั้ง ทั่วตัวของผู้หญิงเลยแต่ดูตั้งแต่อะไรบ้างในเรื่องของหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของสมองนะครับผมดูแลในเรื่องของอารมณ์ของผู้หญิงนะครับผมดูแลในเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิในร่างกายเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าวัยทองเนาะก็จะมีอาการร้อนวูบวาบได้ถ้าฮอร์โมนเอสโตรเจนมันต่ำไปก็คือดูแลเรื่องการทำงานของสมองเป็นหลักได้เลย ต่อมาก็คือในเรื่องของคอเลสเตอรอลนะครับผมในระบบเลือดฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยจะเป็นตัวที่ดึงคอเลสเตอรอลในร่างกายให้มันต่ำลงนะครับผมเราก็จะเห็นปัญหาที่ว่าผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของวัยทองผู้หญิงวัยทองผู้หญิงสูงอายุจะมีปัญหาในเรื่องของไขมันในเลือดสูงมากกว่าผู้ชายเนาะเพราะว่าอะไรแล้วก็อ้วนง่ายกว่าผู้ชายเพราะว่าอะไรเพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนในวัยทองมันลดลงก็ไม่มีตัวฮอร์โมนที่ไปช่วยดูในเรื่องของคอเลสเตอรอลในเลือดนะครับผม ต่อมาในเรื่องของหน้าอกอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือโดยตรงอยู่แล้วในเรื่องของเพศอะไรอย่างนี้เนาะก็คือดูแลในเรื่องของหน้าอกผู้หญิงรวมถึงการมีลูกด้วยนะครับผมในเรื่องของสมดุลในเรื่องของฮอร์โมนต่างๆไม่ใช่แค่เอสโตรเจนเนาะพวกโปรเจสเตอโรนพวกLH FSH อะไรพวกนี้เนี่ยฮอร์โมนพวกเนี้มันอยู่ในสมดุลของมันมีการดูแลซึ่งกันและกันเนาะตัวเนี้ยก็ฮอร์โมนเอสโตรเจนเข้ามาดูตรงนี้ด้วยและอีกอันหนึ่งที่สำคัญนะครับผมก็คือ ในเรื่องของกระดูกนะครับผมหลายคนชะล่าใจไม่คิดว่ามันเกี่ยวข้องกันคือบางคนเนี่ยพอผู้หญิงสูงอายุปั๊บเนี่ยไม่ได้เสริมเอสโตรเจนทำให้กระดูกพรุนนะครับผมพอร่างกายเอสโตรเจนต่ำลงเนี่ยการสร้างกระดูกก็จะต่ำลงตามไปด้วยนะครับผมก็เลยเป็นปัญหาที่ว่าแบบว่า ทำกิจวัตรประจำวันปกตินี่แหละแต่ว่าพอล้มนิดล้มหน่อยลื่นล้มในห้องน้ำปรากฏว่ากระดูกหักกระดูกแตกกระดูกร้าวกันนะครับผมอันนี้ก็คือ เกิดจากการที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายต่ำลงนะครับถึงแม้ว่าจะกิน อะไรเงี้ยบางคนว่ากินแคลเซียมแล้วกินโน่นกินนี่แล้วกินวิตามินดีแล้วแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงอย่าลืมว่าต้องเสริมฮอร์โมนเอสโตรเจนด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการบำรุงกระดูกนะครับผมป้องกันภาวะกระดูกพรุน นอกจากนี้อีกอันนึงก็คือที่ผู้หญิงให้ความสำคัญกันนะครับก็คือเรื่องของความสวยงามแล้วก็ผิวนะครับเราจะเห็นได้ว่าช่วงที่มีเอสโตรเจนนะครับผมสูงๆช่วงวัยสาวอะไรพวกนี้เนี่ยผิวเราก็จะแบบว่า มีความเต่งตึงอย่างนี้ใช่ไหมครับมีความเรียบเนียนมีความมีน้ำมีนวลนะครับเพราะว่าเอสโตรเจนเนี่ยทำให้เราอ่ะผิวหนังบริเวณเนี่ยมีความมีน้ำมีนวลมีความอุ้มน้ำมีความนุ่มชุ่มชื้นอยู่นะครับผมแต่ว่าพอเอสโตรเจนมันหายไปนะครับผมก็จะทำให้ผิวแห้งนะครับผมผิวบางลงผิวอ่อนแอนะครับผม รวมถึงการสร้างคอลลาเจนต่างๆใต้ชั้นผิวหนังเนี่ยเอสโตรเจนฮอร์โมนผู้หญิงเนี่ยก็มีผลด้วยนะครับ นั่นแหละอันนี้ก็คือให้เห็นภาพรวมนะครับว่าพอมันเกิดขึ้นเอสโตรเจนมันมีผลอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายบ้างทีนี้เราก็จะมาดูว่าสารสกัดอะไรตัวสารตัวไหนเนี่ยที่จะทำให้ดูแลตรงนี้บ้างหนึ่งเลยก็คือสารสกัดจากถั่วเหลืองนะครับผมอันนี้หลายคนก็จะรู้อยู่แล้วนะว่ากินน้ำเต้าหู้กินนมถั่วเหลืองอะไรแบบเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของผู้หญิงได้แต่ว่าตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวที่ สกัดออกมาเลยของเราสกัดออกมาเป็นไฟโตเอสโตรเจนเลยถ้าเราบอกว่าไปกินเดี๋ยวกินน้ำเต้าหู้ก็ได้เดี๋ยวกินนมถั่วเหลืองก็ได้อันนั้นอ่ะเราต้องกว่าจะไปถึงว่ามีไฟโตเอสโตรเจนสารสำคัญอยู่ในนั้นอ่ะเท่าไหร่เนี่ยมันจะต้องไปเจออะไรไปเจอแป้งไปเจอน้ำตาลไปเจอไฟไปเจอกากใยไปเจอไขมันในถั่วอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่ามันมีน้ำมันในนั้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะไปได้สารไฟโตเอสโตรเจนจริงๆจากถั่วเหลืองเนี่ยก็ต้องอาจจะเป็นเบาหวานก่อนแล้วก็มีนะครับผมเพราะกินน้ำตาลโดยเฉพาะว่าน้ำเต้าหู้ที่เราซื้อตามร้านน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋เนี่ยแบบเนี้ยมันก็คือเกิดเป็นโทษกับร่างกายได้มากกว่าอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากินมาเป็นแบบสารสกัดสำคัญโดยที่บอกว่าเนี่ยสกัดมาเป็นไฟโตเอสโตรเจนหรือว่าเป็นเอสโตรเจนจากธรรมชาติได้เลยนะครับ เนาะอันเนี้ยตัวเนี่ย ในธรรมชาติเนี่ยมันจะชื่อว่าไอโซฟลาโวนนะครับผมไอโซฟลาโวนเนี่ยเป็นคงมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นไฟโตเอสโตรเจนซึ่งโครงสร้างเนี่ยคล้ายกันกับเอสโตรเจนในร่างกายเนาะคือโครงสร้างคล้ายกันเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันมีวงกลมมีวงหกเหลี่ยมเนี่ย1 2 3เนี่ยแล้วก็มีระยะห่างที่มันใกล้เคียงกันพอเข้ามาในร่างกายปั๊บเนี่ยร่างกายก็จะเข้าใจว่ามันเป็นสารตัวเดียวกันมันก็เลยออกฤทธิ์ได้ดีเหมือนกับเอสโตรเจนแต่จริงๆมันชื่อว่าไอโซฟลาโวนนะครับผมหรือว่าเราเรียกว่าไฟโตเอสโตรเจน ตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ย เขาเรียกว่า ออกฤทธิ์ได้ดีเหมือนกับเอสโตรเจนแต่ว่ามันไม่ได้ออกฤทธิ์เหมือนกับเอสโตรเจนที่เรากินกันแบบยาเคมีหรือว่ายาโรงพยาบาลเนาะเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยมันจะออกฤทธิ์แรงเกินไปแล้วหมอไม่แนะนำให้ทานต่อเนื่องกัน5ปี10ปีเนี่ยคุณหมอไม่แนะนำให้ทานต่อเนื่องกันเพราะว่ามันเกิดเกี่ยวข้องกับว่าเอสโตรเจนในร่างกายที่มันเยอะเกินไปเนี่ยมันเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งแต่ว่าถ้าเป็นไอโซฟลาโวนนะครับผมมันไม่ใช่เอสโตรเจน100%เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันมีการสร้างสมดุล นะครับผมสร้างสมดุลในร่างกายทำให้ มีการออกฤทธิ์ที่แบบว่าสม่ำเสมอต่อเนื่องแบบเบาๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกินต่อเนื่องได้นานๆมีงานวิจัยออกมาแล้วนะว่าถั่วเหลืองเนี่ยกินต่อเนื่องนะไม่ได้เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งนะครับผม นะอีกตัวหนึ่งก็คือตัวตังกุยนะครับผมอันนี้เมื่อกี้พูดไปแล้วนะว่าถ้าเป็นโกดเชียงเราจะเอาเฉพาะรากมานะครับแต่ว่าถ้าตังกุยที่ดูแลในผู้หญิง ทั้งร่างกายเลยเนี่ยก็คือเราจะเอามาทั้งต้นเลยนะครับผม อันดับแรกเลยคือในเรื่องของการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะครับผมทำให้เลือดลมสูบฉีดได้ดีขึ้นเรื่องของประจำเดือนเรื่องของมดลูกอะไรพวกนี้ทำงานได้ดีขึ้นสองก็คือลดในการอักเสบนะครับผมลดพวกอาการปวดประจำเดือนปวดท้องประจำเดือนต่างๆเหล่านี้มันก็จะไปลดอาการปวดตรงนี้ลงได้นะครับผมนอกจากนี้เรื่องของอาการวัยทองก็ลดลงได้แล้วก็อีกอันนึงคือภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการ boost immune หรือกระตุ้นภูมิคุ้มกันทำให้ภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้นตามไปด้วยนะครับ ตัวที่3เลยก็คือตัว fenugreek หรือว่าลูกซัดนะครับผมตัวลูกซัดเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายเนี่ยกระตุ้นตัวไฟโตเอสโตรเจนได้เหมือนกันเป็นอีกแรงหนึ่งของไฟโตเอสโตรเจนเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะมาเสริมฤทธิ์การทำงานของตัวถั่วเหลืองอีกทีหนึ่งนะครับผมในเรื่องของการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตแล้วก็ปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายตัวนี้เนี่ยจะเด่นไปในเรื่องของการปรับนะครับผม ก็คือปรับสมดุลก็คือถ้ามันมีเยอะไปมันก็ปรับให้มันพอดีถ้ามันมีน้อยไปมันก็คือเป็นการปรับให้มาอยู่ในระดับปกตินะครับ นอกจากนี้ก็คือในเรื่องของการ ดูแลในเรื่องของเส้นผมด้วยเนาะ คือทีนี้เนี่ยบางคนเริ่มอายุเริ่มมากเลยผู้หญิงไม่ต้องมากก็ได้บางคนผมบางอยู่แล้วนะตั้งแต่อายุสาวๆเนี่ยผมบางผมน้อยผมร่วงนะครับผมไม่สามารถไว้ที่จะไว้ผมยาวได้ตัวนี้เนี่ยก็คือ fenugreek จะมีงานวิจัยเกี่ยวข้องกับการกระตุ้นการงอกของเส้นผมนะครับผมทำให้เส้นผมงอกได้ดีขึ้นมี การรักษาที่เรื่องการดูแลเรื่องของความยาวที่มากขึ้นแล้วก็ช่วยทำให้แบบว่าผมเนี่ยหนาขึ้นได้ด้วยนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของผิวพรรณนะครับผมก็คือตามตรงตามตัวในเรื่องของเอสโตรเจนเลยก็คือดูแลในสภาพผิวได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่เป็นปัญหาของผู้หญิง ที่เรามองข้ามเลยนะครับผมก็จะอยู่ในตัวนี้เลยก็คือในสารสกัดจากแครนเบอรี่นะครับผม แครนเบอรี่เนี่ยจะมีสารที่ชื่อว่าโปรแอนโทไซยานิดินนะครับหรือ PAC ตัวนี้เนี่ยหลักๆเลยคือมันมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียอีโคไลในทางเดินปัสสาวะ เนาะอันนี้ปัญหาก็คืออะไรเพราะว่าอันนี้เรามองเห็นปัญหาของผู้หญิงที่มักจะเจอได้บ่อยๆนะครับผมก็คือเขาเรียกว่าอาการติดเชื้อทางดังเขาเรียกว่าอาการโรคทางเดินปัสสาวะอักเสบหรือว่า UTI เนาะเรามักจะเจอได้โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีอายุมากขึ้นนะครับผมหรือว่าผู้หญิงที่มีปัญหาในเรื่องของการปัสสาวะหรือว่าอาการอั้นปัสสาวะบ่อยๆเนี่ยก็จะมีการติดเชื้อย้อนเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะได้ตรงนี้เนี่ยตัวโปรแอนโทไซยานิดินเนี่ยตอนแรกเนี่ย มีประโยชน์ในเรื่องของดูแลผิวพรรณเป็น antioxidant เนาะแต่ว่าเขาก็มาเจอภายหลังว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากจะดูแลเรื่องของผิวพรรณแล้วเนี่ยยังช่วยในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่มันอยู่ในทางเดินปัสสาวะด้วยเพราะสารตัวเนี่ยมันจะโดนขับออกมาทางปัสสาวะนะครับก็คือร่างกายเนี่ยมันจะขับสารต่างๆออกมาไม่ถ้าขับออกทางตับเนี่ยอาจจะออกมาทางน้ำดีออกมาทาง อุจจาระเนาะแต่ว่าถ้าสารไหนที่มันออกมาทางปัสสาวะได้เนี่ยแสดงว่าจะมีการสะสมสารนั้นเนี่ยในกระเพาะปัสสาวะพอมันไปสะสมในกระเพาะปัสสาวะปั๊บเนี่ย ถ้ามีเชื้ออะไรบุกเข้าไปเนี่ยมันก็จะเจอ น้ำปัสสาวะของเราเนี่ยที่มีสารตัวนี้อยู่ เชื้อก็จะโตได้ไม่ดีนะครับผมแล้วก็มีการขับออกมาทางปัสสาวะได้ดีมากขึ้นนะครับก็จะลดในเรื่องของโรคทางเดินปัสสาวะอักเสบให้ดีขึ้นได้นะครับลดอาการลดความเสี่ยงนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นไปแล้วนะหรือว่ามีการติดเชื้อไปแล้วไอ้ตัวนี้คือจะไม่ได้สามารถฆ่าเชื้อหนักๆได้เนาะนี่เป็นการป้องกันในระยะยาวกินระยะยาวเป็นว่าเป็นการขับออกให้มันสะอาดอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าติดเชื้อไปแล้วก็คือแนะนำไปหาหมออยู่นะครับไม่ได้แนะนำให้กินตัวนี้เพื่อรักษาการติดเชื้อโดยตรงนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าดูแลในเรื่องผิวได้ดีอยู่แล้วนะครับเป็นมีในเรื่องของ antioxidant anti aging นะครับก็คือเรื่องของริ้วรอย รอยชะลอวัยต่างๆพวกนี้ได้ดีกันนะครับผมและอีกตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้นอกจากดูแลในเรื่องข้อแล้ว ตัวสารสกัดจากงาดำก็คือดูแลในเรื่องของผู้หญิงด้วยนะครับผมก็คือหลักๆเลยคือปรับสมดุลในฮอร์โมนในร่างกายให้มันอยู่ในระดับปกตินะครับแล้วก็ดูแลในเรื่องของเส้นผมผิวหนังนะครับเราก็จะเด่นรู้อยู่แล้วว่าตัวเซซามินเนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของการดูแลในเรื่องของเส้นผมและผิวหนังลดการอักเสบต่างๆในร่างกายเรื่องของกระดูกแล้วก็ข้อด้วยนะครับ